สวัสดีครับสน.ท่าข้าม
สวัสดีครับช่วยตอบไปที่ร้อยเวรหน่อยครับ
ครับครับ สวัสดีครับห้องสอบสวนครับ
สวัสดีครับ อ่ะสอบถามนิดนึงครับปกติค่าปรับย้อนสอนนี้ขั้นต่ำเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยบาทถึงหนึ่งพันครับ
ห้าร้อยถึงหนึ่งพันใช่ไหมครับ
ครับผม
เอ่อคือตอนนี้กฎหมายใหม่ออกมาเป็นห้าร้อยใช่ไหมไม่ใช่สี่ร้อยใช่ปะ
ขั้นต่ำห้าร้อยถึงหนึ่งพันครับย้อนสอนกับบนทางเท้าครับ
ครับเอ๊ะ อันอันนี้คือคือเอ่อออกมาประมาณเมื่อไหร่ได้ครับไอ้ที่ว่าห้าร้อยนี่ผม search ดูใน Google มันมันสี่ร้อยเองอะ
เลยต้องถามห้องไอ้จราจรเขานะเลยกับกระปิ้นมาให้ผมเหมือนกัน
เพราะว่าผมโทรไปเมื่อกี้เขาก็บอกว่าให้โทรกลับมาที่นี่อะฮะ
ที่ไหนครับ
มาถึงศูนย์จราจรนะห้าแปดศูนย์ศูนย์นะ
อ๋อรถตู้จราจรในห้องธุรการจราจรวันนี้เขาปิดครับ เปิดแต่ปรับเปิดเปิดแต่ปรับอย่างเดียวนะ
อ๋อ เอ่อเพื่อเพื่อที่ผมโทรไปเขาบอกว่าปกติเขาปรับสี่สองอ่าสี่ร้อยแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อได้ขอคุยกับร้อยเวรอาจจะตั้งแต่สองร้อยถึงสี่ร้อยไง ก็เลย
คืออันนั้นอันนั้นอำนาจของร้อยเวรเขานะเขาจะเซ็นให้ใครหรือไม่เซ็นก็เรื่องเขารับผิดชอบตัวเองนะ
ใช่ใช่ไม่เป็นไรไงแต่ว่าที่ผมงงตรงที่ว่าเอ๊ะทำไมทำไมเอ่อเห็นแจ้งในในในเน็ตหรือว่าที่ผมโทรไปที่หนึ่ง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 คือไอของรัฐบาลอ่ะเขาบอกว่าขั้นต่ำคือสี่ร้อยถึงหนึ่งพันบาท
อ่าอ่า อืม อืมอืมก็ปรับได้สี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยปรับได้หมดเลยไม่ผิดนะ
แต่ว่า ถูกต้องคือคือสี่ตั้งแต่สี่ร้อยถึงถึงหนึ่งพันปรับได้หมดใช่แต่ว่าคือทางทางเจ้าหน้าที่อ่ะแจ้งผมมาว่าขั้นต่ำมันห้าร้อยไงผมก็เลยงง
อืมอืม อืมอืม
ว่าว่าทำไมแจ้งไม่ตรงกับกับตามกฎหมายว่าเออขั้นต่ำมันสี่ร้อยนะแต่ผมอาจจะปรับคุณห้าร้อยนะอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมไม่รู้เขาก็สั่งให้ปรับห้าร้อยผมก็ปรับห้าร้อยนะ
เออเขาเขาคือใครอะฮะโทษที
ก็เขาพิมพ์มาไว้ทางฝ่ายจราจรก็พิมพ์มาให้ทางธุรการเนี่ยนะพรุ่งนี้ครับถึงจะเปิดนะท่านคุณข้องใจอะไรคุณโทรมาพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ปรับเออ
พรุ่งนี้แล้วต่อ พรุ่งนี้ต่อต่อต่อที่เบอร์ไหนครับ
ต่อหนึ่งศูนย์ห้าเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ครับ
หนึ่งศูนย์สี่ใช่ป่ะครับ
อืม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 
อันนี้อันนี้อันนี้พี่
แล้วแล้วของคุณมาเสียไปยังครับ
อะไรนะครับ
ของคุณมาเสียไปหรือยังครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับผม
อืมเขาปรับไปเท่าไหร่อ่ะ
เออไม่ไม่ อะไรนะครับ
เขาปรับไปเท่าไหร่
เขาปรับห้าร้อยครับ
เหรอเออ
ผมเรียนสายพี่อะไรอยู่ครับ
เอาผมดาบณัฐวัฒน์ครับ
ดาบณัฐณัฐวัฒน์เหรอครับ
ครับผม
อ๋อเพราะว่าคือพี่เมื่อกี้ที่ผมจ่ายกับพี่เขาชื่อดาบดาบฉัตรชัยป่ะฮะ เออเขาแจ้งว่าขั้นต่ำห้าร้อยไงผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ้ย
ผัดชัยที่ไหนคุณมาเสียเมื่อไหร่เมื่อกี้ป่ะ
ใช่
ผมนี่แหละมั่งปรับอ่ะผมเป็นคนปรับเองอ่ะ
อ๋อคุณณัฐวัฒน์ปรับใช่ไหมครับผม
อ่าอ่า
ผมเลยงงไงพอดีเพื่อนผมถามมาเอ้ยขั้นต่ำมันสี่ร้อยไม่ใช่เหรออะไรอย่างงี้ไง
ก็สี่ร้อยห้าร้อยไม่เกินหนึ่งพันบาทปรับได้หมดนะแต่เขาเขาพิมพ์ไอ้เขียนใส่กระดาษไว้ตรงหน้าโต๊ะผมเนี่ย
ครับ
ห้าร้อยบาทให้ปรับขั้นต่ำเออพวกย้อนสอนเนี่ยมันไม่ค่อยเข็ด
อ๋อ ต้องก็คือพูดง่ายๆว่าเขาเขา fix มาเลยว่าห้าร้อยขั้นต่ำ
เออปรับให้ปรับให้เข็ดหลาบมันจะได้ไม่ย้อนกันไง
ไม่มีคือจริงๆผมมองว่ามันน่าจะเตือนกันบ้างก็ได้สี่ร้อยอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำกันตลอดถูกไหม คือคือเข็ด
ผมไม่รู้ว่าทำตลอดหรือไม่ตลอดผมไม่รู้นะ
คือคำว่าเข็ดหลาบในที่นี้เนี่ยความหมายคือว่าทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกแต่คนที่เคยทำครั้งแรกเนี่ย
ก็ก็ตำรวจไม่รู้ครับว่าใครทำแล้วทำอีกตำรวจนั่งอยู่ตรงนี้คือมันก็โดนมันก็หน้าเก่าๆเดิมๆมาย้อนแล้วก็โดน
อ่าถ้าเกิดว่าจำหน้าได้อ่ะถ้าจำหน้าได้เนี่ย
จำไม่จำไม่ได้จำไม่ได้หรอกครับ วันหนึ่งมาเป็นร้อยๆคนเนี่ยจำไม่ได้หรอกครับ
อ่าอย่างน้อยสมมตินะอย่างน้อยก็วินมอไซค์อ่ะพี่วินมอไซค์ก็จำได้มันก็ไม่กี่คนเองถูกไหม
จำไม่ได้ผมจำไม่ได้วินมอเตอร์ไซค์ก็เป็นร้อยๆวินจำไม่ได้ครับ
โอ้คือพี่ไม่ได้อยู่หน้างานนะดิ
ฮะ
พี่ไม่ได้อยู่หน้างานไง
ผมไม่อยู่หน้างานผมไม่ผมไม่ได้จราจรผมเป็นหน้าที่ฝากมาจราจรนะอาจจะจำได้นี่อยู่วินนี่นี่อยู่วินนี่
เข้าใจพี่และอีกอย่างหนึ่งพี่พี่ตั้งอย่างนั้นอันตรายเพราะว่ามันไม่ได้ตั้งแบบถูกต้องถูกไหมครับ
ตั้งอะไรครับ
ตั้งตั้งตั้งตรงที่จับตรงนั้นน่ะ
ผมไม่รู้ตรงไหนผมไม่รู้ไงผมไม่ได้ออกไปตั้งนะตอนนี้คุณต้องโทรไปหารองผู้กำกับจราจรว่าตั้งตรงไหนอันตรายหรือไม่อันตรายอะไรคุณต้องบอกทางนู้นเขาเพราะผมมีหน้าที่เปรียบเทียบปรับไม่เกี่ยวกับจราจรนะผมอยู่สอบสวนนะ
ได้ครับผมแล้วแล้วถ้าที่ผมจะให้โทรไปโทรไปที่เบอร์ไหนนะครับที่รองผู้กำกับหรือเบอร์อะไรนะ
ก็สี่หนึ่งห้าแปดห้าศูนย์ศูนย์แล้วก็ขอเบอร์รองผู้กำกับจราจรเขานะ
รองผู้กำกับจราจร
ให้เออเออให้คำแนะนำเขาได้เรา
อ๋อตกลง
อะไรยังไงจะต้องเรียน
ตกลงอ่าของพี่ที่พี่เขียนในในใบว่าฉัตรชัยนี่คือใครอะฮะ
ชัดชัยก็คือคนจับคุณไง
อ๋อคุณคุณคุณฉัตรชัยที่จับผมใช่ไหม
อ่าคนที่จับคุณเนี่ย
แต่ว่าของของพี่คือเจ้าหน้าที่คือนัท
ผมมีหน้าที่ผมมีหน้าที่ปรับไง
คุณอะไรนะณัฐวัฒน์เหรอ
ครับผม
อ๋อโอเคขอบคุณมากพี่ครับ
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
คือคือเข็ด
ผมไม่รู้ว่าทำตลอดหรือไม่ตลอดผมไม่รู้นะ
คือคำว่าเข็ดหลาบในที่นี้เนี่ยความหมายคือว่าทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกแต่คนที่เคยทำครั้งแรกเนี่ย
ก็ก็ตำรวจไม่รู้ครับว่าใครทำแล้วทำอีกตำรวจนั่งอยู่ตรงนี้คือมันก็โดนมันก็หน้าเก่าๆเดิมๆมาย้อนแล้วก็โดน
อ่าถ้าเกิดว่าจำหน้าได้อ่ะถ้าจำหน้าได้เนี่ย
จำไม่จำไม่ได้จำไม่ได้หรอกครับ วันหนึ่งมาเป็นร้อยๆคนจำไม่ได้หรอกครับ มันก็โดนมันก็หน้าเก่าๆเดิมๆมาย้อนแล้วก็โดน
อ่าถ้าเกิดว่าจำหน้าได้อ่ะถ้าจำหน้าได้เนี่ย
จำไม่จำไม่ได้จำไม่ได้หรอกครับ วันหนึ่งมาเป็นร้อยๆคนจำไม่ได้หรอกครับ
ครับปกติค่าปรับย้อนสอนนี้ขั้นต่ำเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยบาทถึงหนึ่งพันครับ
อันอันนี้คือคืออ่าออกมาประมาณเมื่อไหร่ได้ครับไอ้ที่ว่าห้าร้อยนี่ผม search ดูใน Google มันมันสี่ร้อยเองอะ
เลยต้องถามห้องไอ้จราจรเขานะเลยกับกับปิ้นมาให้ผมเหมือนกัน